สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ สวัสดีช่วงสายๆของวันที่ 21 มกรานะครับ วันนี้ก็มีฝนตกลงมา บ้างนะครับ ปล่อยๆทำให้เราทำงานกลางแจ้งเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับ วันนี้ก็เลยหางานในร่มมาทำ พอดีวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนถุงนะครับ เปลี่ยนถุงของกล้าไม้นะครับ เราจะเปลี่ยนถุงกล้าไม้เพื่อที่จะไว้ปลูกในช่วงฤดูต้นฝนนะครับ ประมาณเดือนพฤษภานะครับ สำหรับใครที่เพาะกล้าไม้ไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดมัน ต้นใหญ่เกินไปหรือถุงรากจะแน่นถุงเกินไปนะครับ ควรจะเปลี่ยนในช่วงนี้นะครับ จะได้ทันดี จะได้ทันเวลา ในการปลูก พอดีนะครับ กับต้นฝนนะครับ รากเขาก็จะเดินได้พอดีนะครับ ครับสำหรับต้นไม้ที่เตรียมมาเปลี่ยนวันนี้ก็คือเราจะ เปลี่ยนจากตัวนี้นะครับของเหลืองปรียาธรเหลืองปรียาธรเนี่ยเราเพาะมาน่าจะ เป็น10 เดือน10 เดือนแล้วนะครับ คือเราขายไปบ้างแล้ว แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ คือเราขายไม่หมดเราก็จะเปลี่ยนถุงนะครับ มีเหลืองปรียาธรแล้วก็ตัวนี้เป็นพยอมนะครับพยอมนี้ก็ เกือบปีแล้วเหมือนกันนะครับพยอมเนี่ยค่อนข้างจะโตเร็ว แล้วก็รากเนี่ยค่อนข้างจะแน่นถุงมากนะครับ ตัวพยอมเนี่ย เราควรจะเปลี่ยนถุงเหมือนกันนะครับ เราก็จะเปลี่ยนถุงแล้วก็รอไว้ปลูกต้นฝน นะครับ ตัวพยอมชุดนี้เป็น ดอกสีขาวนะครับ ดอกสีขาวตัวนี้ เราจะมาเปลี่ยนถุงกัน เหตุที่เราต้องเปลี่ยนถุงนะครับ เพราะว่ารากแน่นถุงแล้วก็พื้นที่ในการหาอาหารเขาจะไม่มีแล้วนะครับ เขาจะรออาหารเฉพาะที่เราให้นะครับ ตัวนี้เราก็เลยจะเปลี่ยนนะครับ เดิมมันเป็นถุง2x5นะครับ ตัวที่เราใช้เพาะตอนแรกเนี่ยคือ เริ่มจากการเพาะเมล็ดมาแล้วก็ย้ายมาลงถุงเนี่ยเราใช้ถุง2x5 ทีนี้ เมื่อรอระยะเวลาจะปลูกต้นฝนเนี้ยเราควรจะเปลี่ยนถุงนะครับ เราจะใช้เป็นถุง3x9นะครับ ซึ่งถุงเราก็เตรียมมาแล้วนะครับ ถุงก็คือส่วนนี้นะครับเป็น3x9ดินแล้วก็ เอาหน้าดินนะครับโกยเอาหน้าดินแถวๆบริเวณ ร่มไม้เรานะครับ ค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายนะครับ ดินเราไม่ได้ซื้อ เราก็จะเปลี่ยนถุงเพื่อที่จะให้รากเขาเดินดีขึ้นนะครับ รากเขาเดินได้ดีแล้วก็หาอาหารได้ดีขึ้น เขาจะได้ไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ สำหรับเทคนิคการเปลี่ยนถุงนะครับ ตัวนี้ถุงเราจะปาดออกไปเลยนะครับ เราจะปาดถุงแล้วก็ตัดราก ในส่วนที่คดที่งอนะครับ ที่เขาม้วนๆอยู่ก้นถุงเนี่ยเราจะตัดออกนะครับ เหลือเฉพาะส่วนที่ตรงนะครับ ตัดแล้วเขาก็จะ งอกมาใหม่นะครับ ตัวที่เป็นรากเนี่ย คือระบบรากเขาจะได้สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นรากที่สมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ ระบบราก ที่อยู่ในถุงเดิมนะครับ แล้วก็มีแทงทะลุถุงออกมาก็มีนะครับ ตัวนี้เราจะตัดนะครับ เราจะตัดให้รากแก้วเขาเนี่ยเราจะตัดออกนะครับ ส่วนที่คดที่งอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรนะครับ ให้เราตัดออกนะครับ ตัวนี้เราก็จะตัดออกเพื่อให้เขาแทงรากใหม่นะครับ เขาจะเป็นรากชุดใหม่ที่ มีความแข็งแรงกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดเรานำไปปลูกอย่างนี้เลยเนี่ย ก็คือรากเขาจะไม่ค่อยแทงลงข้างล่างนะครับ ก็คือรากเขาเนี่ยจะไม่ค่อยแทง ลงในแนวดิ่ง จะทำให้การยึด ลำต้นเนี่ย ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ คือถ้าเกิดโตแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีลมพัดมีอะไรก็อาจจะล้มได้ง่ายนะครับ เราควรจะตัดออกแล้วก็ให้เขาแทงรากใหม่ดีกว่า นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราตัดออกไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปใส่ถุงนะครับ เปลี่ยนถุงแล้วก็ ใช้ดินใหม่ กรอกเข้าไปด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานเบาๆนะครับ เราน่าจะทำได้ หลายร้อยต้นนะครับ วันนี้ พอดีฝนตกนะครับ ไม่เหมาะที่จะไปทำงานกลางแจ้งเราก็หางานอะไรในร่มทำนะครับ การทำการเกษตรเนี่ยเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับ เราต้องคิด ที่จะหารายได้จากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการ ลงทุนใช้ในการใช้จ่ายของเรานะครับ ในแต่ละวัน เมื่อเราเปลี่ยนถุงเรียบร้อยก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ คือต้นไม้เราจะไม่ได้ชะงักการเจริญเติบโต นะครับเขาก็จะเจริญเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ออกรากใหม่ แล้วก็มีพื้นที่ในการหาอาหารเพิ่มขึ้น นะครับ ต่อไปเราก็จะรดน้ำเป็นปกตินะครับ จะรดน้ำเป็นปกติธรรมดา หลังจากที่เราเปลี่ยนถุงแล้วนะครับ ก่อนที่จะนำไปปลูกเนี่ย เราต้องใช้เวลา ให้รากเขาเดินได้ดีก่อนนะครับ ใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะครับ รากเขาถึงจะเต็มถุง เดี๋ยวเราค่อยนำไปปลูกนะครับ นี่ก็คือการ ทำให้ต้นไม้หรือก้าไม้ต่างๆ ไม่ได้ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ป่าหรือไม้ผลไม้ดอก ต้นไม้ต่างๆนะครับก้าไม้ต่างๆ แล้วก็จะทำในลักษณะนี้นะครับ คือเราจะเปลี่ยนถุงนะครับ เมื่อรากแน่นเต็มถุงแล้วเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนถุง นี่ก็คือลักษณะของการเปลี่ยนถุงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ